ครับก้าวลงสู่บ่อ ขอเสียงปรบมือต้อนรับหมอท่านแรกของเราหน่อยครับผม และท่านนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าหมอโทนี่ครับ Lady and gentlemen, number one Mister Tony Crocodile Man เชิญหมอท่านที่สองเลยครับผม บอกครับปิดประตูล็อกขังตัวเองครับเพื่อไม่ให้วิ่งหนีไปไหนได้ ผมมือต้อนรับหมอท่านที่สองอีกสักหนึ่งครั้งครับผม และท่านนี้ก็มีชื่อเสียงเรียงนามว่าหมอโบวี่ครับผม มิสเตอร์โบวี่ Crocodile Man number two สองท่านสองคนครับวันนี้จระเข้ห้าตัวนะครับ เอาละครับก่อนที่หมอเราทำสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอเวลาสักครู่ครับไล่ขึ้นมาบนลานแสดงโชว์กันก่อนครับบางฉากบางตอน ไม่สามารถทำการแสดงกันในน้ำได้เพราะว่าจระเข้นั้นพละกำลังเยอะกันเหลือเกินครับ จึงจำเป็นต้องไล่ขึ้นทำการแสดงบนลานแสดงโชว์ตรงนี้ครับ จระเข้มีเท่าไข่ไก่เท่านั้นครับ เอาละครับขึ้นมาครบกันแล้วครับ standby รอแล้วครับสี่ตัวครับผม อาจจะโอ้ย นี่ขนาดยังเข้าไม่ถึงตัวเลยนะท่านผู้ชมงับเลยครับผมสวนเลยครับผม อ่าจอด เช็คหน่อยสิหมอดุหรือเปล่า โอ้โห บอก สวนครับ เอาละครับนี่แค่บอกนะท่านผู้ชมยังไม่เต็มเหนียวนะฮะฉายาหมอเจ้าสมคิดครับตัวนี้ อาปะจ้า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 สู้ครับสู้ครับผมอ่าขึ้นมากว้างเช็คดีหมอเป็นไงดูมาโอ้โหเด็กๆอย่ากลัวนะลูกอยู่เฉยชมฉากแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาจับตาดูที่หมอโทนี่มือครับจะใส่เข้ามาในปากเลยโอ้โหโชว์ให้ดูครับวันนี้ Ladies and gentlemen, first today Mister Tony Colorless ชุดสีแดงครับวันนี้สีเดียวกับเลือดด้วยครับผมเอาละครับวันนี้ทำให้ดีแล้วเลือดสาดมือครับใส่ปากจระเข้โชว์ Put your hand inside mouth the crocodile ป๋าโซฟังจินชีฮาวปูฮาว <laughs> นี่ค่ะเอาละครับเดี๋ยวดูครับผมอย่าปิดตาครับท่านผู้ชมดูนะครับมันหันซ้ายหันขวาไม่ยอมครับผมหลอกล่อให้หมอเข้าไปใกล้ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมกล้องพร้อมวิดีโอเตรียมครับมาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับรับหน้าที่โดยหมอโทนี่ครับวันนี้มือครับผมเอาละครับอาปากกว้างๆน้ำเท่ครับผมเดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับท่านผู้ชมถ้าวันนี้ใส่ไม่ดีละนิ้วกระเด็นเอาละครับนั่นนะดูนะครับทำท่าไม่ยอมครับผมไม่ยอมไม่ได้ครับผมวันนี้เอาละครับได้ที่ได้ทางครับผมยิงไม้ชูมือครับผมเสียงดังไม่ได้เด็กๆร้องครับเอาละครับดูใส่เข้าไปครับมือปั๊บติดซ้ายติดขวาครับโอ้ไปขวาโอ้ยแม่นิ้วยังอยู่เปล่าโอ้โหปรบมือดังๆให้กับหมอเราหน่อยสิครับโอ้ good luck five finger one more one more ใจหลายซื่อใจหลายซื่อใจหลายซื่อ把手放进去二一你好 Come on boy Why no 不用怕来 <laughs> เอาละครับผมอีกหนึ่งครั้งครับผมนะเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูจระเข้สวัสดีคอกคอได say hello ครับผมเอาละครับดูกัน อีกหนึ่งครั้งครับผม เอาละครับได้ที่ได้ทางครับผม ทิ้งไม้ชูมือครับ ใส่เข้าไปครับเออ ขาด เส ปักโอ้ย เรียบร้อย ขาด นิ้ว โอ้โห ปรบมือดังๆให้กับหมอเราหน่อยสิครับโอ้ good luck five finger ยังอยู่ครบห้านิ้วนะครับผม เรียบ ฉุดกระชากลากหางจระเข้ครับสายหัวไปสายหางมา Crocodile tagging เอาละครับลากมาแล้วครับออกสตาร์ทครับผม ขี่จระเข้โชว์ครับผมเดี๋ยวดู ไปแล้วครับเดินหน้าไปแล้ว ว่ายังไงครับก็ค่อยขึ้นไปขี่มับเขาให้ โอ้โห เดินหน้าไป เอานั่นน่ะอย่าจอดเดินไปเสือ ไปแล้วครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวหมอ อยากได้เด็กข้างหน้าซ้อนท้ายสักคนป่ะ โอ้โหมาแม่ส่งลูกลงมาหนึ่งคนเร็วคนไหนดื้อๆมีเปล่า ไหนเด็กคนไหนดื้อส่งลงมาหน่อยเร็ว มีเปล่าเด็กหนึ่งคน โอ้โหไม่มีเลยเด็กๆเด็กๆไม่มีสาวๆสักคนได้ไหม โอ้โหสาวๆคนไหนว่างมาซ้อนท้ายหน่อยเร็ว มีไหมครับมีสาวๆมาไหมครับวันนี้ ไม่มีสาวๆเลยนะครับมีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยวันนี้ <laughs> หยอกครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับวันนี้รับหน้าที่โดยหมอโทนี่กันบ้างท่านผู้ชมนะครับเคยได้ยินข่าวกันมาว่าจระเข้นะครับไม่มีลิ้นนะครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วจระเข้นั้นมีลิ้นนะครับ Ladies and gentlemen, today Mister Tony he want to show you crocodile tongue เสือโถ เสือโถเอ้ยหยี ปากขึ้นมากว้างๆเฮ้ย Open your mouth ฝรั่งบอกโอ้ my god Thailand crazy เอาละครับเดี๋ยวดูครับผม ลิ้นจระเข้นะครับวันนี้ท่านผู้ชมกล้องเตรียมวิดีโอครับอย่าปิดตาครับ not close your eye หอบลมและชมใจครับให้เย็นลงกันซะก่อน อือหือให้ดีหมอจระเข้นะไม่ใช่จิ้งจก โอ้โห เฮ้ย ผ่านหน้าครับผมเฮ้ย โอ้โห not bite โอ้โห เช็ดเคเป็นไง โอ้ my god very sharp teeth. Oh very strong teeth. Crocodile have three sixty six teeth. Today Mister Tony he want to show you crocodile tongue. เอาละครับคอล่างคอบนครับผมวนซ้าย วนขวาครับ ชูมือขึ้นมาห้านิ้วยังอยู่ครบนะครับ ดูครับเฮ้ย ดู ดึงขึ้นมาหมอเอ้ย โอ้โห นี่แหละครับลิ้นจระเข้
เป็นแบบนี้แหละครับผมท่านผู้ชม This long tongue.
Yes.
Painful snake.
Wow.
บาร์บีคิวคุณพี่ ที่ไหนครับ
ไปโอ้ยไม่งับนะครับผมอ้าวปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับผม Thank you เสีย ของก็เลยจับมาปล่อยในน้ำประปาซะเลย นอนเฉยๆ เอาละครับเดี๋ยวดูครับผม เอ้ย นอนเฉยๆ เอาละครับค่อยๆเอนกายลงไป นอนมับเข้าให้ โอ้โห ยกมือขึ้นมา bye bye โอ้ดูเลยครับ ที่นอนตาจระเข้ เดี๋ยวหมอ ไอ้ที่นอนยิ้มกิ่มนี่มันนิ่มมั้ย โอ้ว้าว เก็บมันทิ่มนะครับ ทิ่มแถวแถวไหน โอ้โหแถวแถวหน้าท้อง นึกว่าน้องชายหมอ เอาล็อกคอหอมแก้มให้ดูหน่อยสิหมอ โอ้โห หอมไม่ได้เคี้ยวมันเยอะนะครับผมอ้าวขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โห เรียบร้อยครับนอนบนหลังตรงนี้ ถ้าท่านใดว่าไม่อันตรายเดี๋ยวคุณพี่เอาหัวมาแย่ให้ดูนะครับผม พร้อมไหมครับ Be careful your head. ยิงไม้ครับเด้อ ใส่เข้าไปเอ้ย โอ้โห ยกมือขึ้นมาโบกมือครับ bye bye บโอ้ย หมูยังอยู่เปล่า โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ เรียบร้อยปรบมือดังๆครับ สุดท้ายให้หมอเมย์ได้กล่าวครับ
สุดท้ายในช่วงนี้มี
นั่งเลยอาจารย์นั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่งหันหน้ามา